นักกีฬาทีมที่เหลือครับเอาบัตรประชาชนมายื่นด้วยนะครับ ตรวจบัตรทุกทีมนะครับทีมนี้เตะไปก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมายื่นทีหลังได้ครับคู่แรก ครับคู่แรกเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับ เราอนุญาตให้โค้ชและทีมงานเข้าได้ฝั่งละ 3 คนนะครับผู้ปกครองไม่อนุญาตนะครับในสนาม
ค่ะได้แล้วเดี๋ยวหนูส่งให้เดี๋ยวแป๊บนึง
เตะคุ้มนะครับเตะแบบพบกันหมดนะครับทีม วันนี้มีทั้งหมด7ทีมนะครับทุกทีมจะได้เตะ6นัดนะครับเจอกันหมดนะครับ อาจารย์ดูเสื้อออกไหมครับอาจารย์ ดูเสื้อออกไหมครับต้องใส่เอี้ยมไหมครับ
โอ้สี
ทีมที่มาแล้วนะครับมารับใบส่งรายชื่อไปได้นะครับ ขอเตรียมบัตรประชาชนนักกีฬาด้วยนะครับ
เดี๋ยว เจ็บตัวนะ วัด เซนเตอร์ ไอ เซนเตอร์อดี แบ็คขวาไอ ซ้ายคุณ กองกลางไอฮาร์ด ไอตีกลางหน้าวัดก่อนไอที่เหลือเดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนนะ ไปเลย
ใครเสียงทายแพ้มารับเยี่ยมด้วยครับ
ไอ ชื่ออะไรเบอร์อะไร ไอเบอร์บอกด้วยนะไอเบอร์อะไร ไอคุณ แล้วก็มาไอ ฮาร์ด ตีปากกาใช่ป่ะ ไอ้ปรเมศไอ้ วัดเบอร์ ไอ้นัด เบอร์อะไร นัดเนี่ย ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เด็กๆนะคะ ได้มาแข่งบอลกันแถว หนองเสือนะคะคลอง14นะคะ นะก็วันนี้นะคะน้องภูมิใจนะคะเหลือกับทีมนะคะ PK โชคอนันต์นะคะ ได้ แข่งกับทางทีม
โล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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ใครที่ยังไม่ได้รับโปรแกรมการแข่งขันมารับได้นะครับผมมารับได้เลยนะครับ
นะคะคือทีมโชคอนันต์ตอนนี้ใส่เอี้ยมนะคะใส่เอี้ยมสีส้มนะตอนนี้ก็ได้ออกการแข่งขันแล้วนะคะ
คู่แรกจะเป็นคู่ โพแทน FC นะครับเจอ PK โชคอนันต์นะครับ
ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆกันได้เลยนะจ๊ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
วันนี
ได้ค้รับได้
นะคะเป็นการไลฟ์สดนะใน YouTube ช่องพี่ภูมิใจแล้วก็น้องพอใจนะคะ
อันนี้ใหม่ด้วย แล้วเสื้อกั๊กนี่คือทีมอะไรครับ
ฝาก คุณพ่อคุณแม่นะคะกับน้องๆนะคะที่เป็น FC ของน้องนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะจะฝากติดตามช่องกันด้วยนะ
PK โชคอนันต์ อ๋อ PK โชคอนันต์ เดี๋ยวแป๊บนึง โต๊ะ ตัวน้ำไม่ป่ะพี่ เดี๋ยวเราขยับดีกว่า
วันนี้ภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะคะยังไงก็ขออภัยกันเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน
มาดูกันนะครับคู่นี้นะครับโพแทนสีชุดดำแดงนะครับ เจอกันแมตช์แรกนะครับเจอกับ PK โชคอนันต์ชุดสีส้มนะครับ เอาแล้วครับหลุดมาแล้วลูกนี้
โอเค
อ๋อมันเป็นแบบ
นะคะในรอบที่เล่นครั้งนี้นะคะจะประมาณ15นาทีนะคะของครึ่งแรกนะคะ
เป็นลูกทุ่มเข้ามานะครับ ดูเส้นด้วยนะลูกอย่าเข้ามาในเส้นมากนะอาจารย์ดูด้วยนะอาจารย์
เป็นช่วงของเวลานะคะประมาณ15นาทีนะคะครึ่งแรกนะ ได้บอลเร็วขึ้นนะคะตอนนี้นะในของทางโชคอนันต์ฝั่งนู้นได้บอลนะคะ คุณแม่อาจจะพูดไม่ค่อยไอ้นี่นะเพราะว่าลืมนะคะว่า ทีมไหนนะ
เอา
อ๋อโพแทน FC นะคะกับ PK โชคอนันต์นะ
แทงให้มันสวยๆแทงมันจะนั่นดิ
เป็นบอล U12 นะคะ เป็นบอล U12 นะทุกคน
ที่จะเอาเก้าอี้ไปยกมาอีกได้นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ครับผม
พอใจ พอใจพอใจ หนูเดินไปหาพ่อหน่อยดิบอกให้พ่อมาหาแม่หน่อยเนี่ยพ่ออยู่ตรงนั้นน่ะ
ให้ก่อนให้ก่อน พี่เอาไปวัดไปเอง จะดึงเสื้อไป
โอนหาคู่
เตะหน้าประตู
ไป ฮะ เอ๊ะ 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 เดิน
เคลียร์ออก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 
เดินดิ เดิน
ไล่มาต่อสิ
เดินขึ้นไปอย่าไปมั่วดิ เดิน
หาได้มาเลย
ฮะ ฮะเป็นไรอ่ะ ฮะไม่ดุเลยล่ะ
สวัสดีครับ
ไอ้
ยินดีต้อนรับคุณพ่อ มาที่เจครับเจเมืองไทยนะครับ
ทุกคน ออกบอลเร็ว
เจธนาทิพย์สงกสินนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยดีกว่าครับ
เข้ากลางแล้วคน
ที่ได้เข้ามาในสนามค้ายินดา FC นี้นะครับผม
นะคะ อันนี้ก็
ถ้าเกิดใครยัง
มีในทีมของพี่เจชนาทิพย์ด้วยนะคะ
ไม่ได้ทานข้าวมานะครับไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์หรือคุณพ่อคุณแม่
นะก็จะมีในทางทีมของพี่
ไปเลย
นะครับ
เจชนา
ไป
มาแล้วครับเข้า
ทิพย์ด้วยนะคะ
ไปถึงตีมา
แถวมีของก๋วยเตี๋ยว
มาเชียร์คู่นี้กันก่อนนะคะ
โอ้หวานดิ
แม่